คะในค่ำคืนนี้ผู้มีเกียรติทุกท่านจะได้ร่วมกัน
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ซึ่งมีท่านเจ้าภาพ กฐินในปีนี้ ซึ่งมีคุณวรรณวัฒน์เสนีวงศ์ณอยุธยา คุณอยุธยาสุวรรณโกฏ และเป็นเจ้าภาพ บุญกฐินทันใจ ให้เราได้แสดงได้ชม แล้วก็ถือว่าเป็นบรรยากาศ ที่จะให้เรานั้นได้รู้ได้เข้าใจ ว่าวัดพระธาตุผาเงาเป็นอย่างไร ก็คือท่านได้มีความเจริญ สุขเจริญศรีเจริญมั่งเจริญมีมีความสำเร็จประโยชน์ในกิจการงานธุรกิจต่างๆสำเร็จประโยชน์ทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิด
ขอกราบในเมตตาธรรมพระ ขอกราบในเมตตาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณไพบูลย์ศรีทรัพย์เมธินค่ะ ทุกท่านที่มาร่วมบุญในค่ำคืนนี้นะคะได้รับอานิสงส์ของการร่วมทำบุญทอดกฐินนะคะ จะทำให้ท่านเป็นผู้ที่มั่งคั่งมีทรัพย์สินมากและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้โดยง่าย ทำให้เป็นผู้ที่มีจิตใจแช่มชื่นบริสุทธิ์และผ่องใสอยู่เสมอเป็นผู้ที่มีจิตใจตั้งมั่นเป็นสมาธิและเข้าถึงธรรมได้โดยง่ายค่ะและได้ชื่อว่าเป็นผู้สามารถใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดบุญกุศลติดตัวไปในภพเบื้องหน้าได้อย่างเต็มที่ ทำให้เป็นคนรูปงามผิวพรรณงามและ และหลังจากนี้นะคะ ช่วงเวลาอีกไม่นานทุกท่านจะได้ตื่นตาตื่นใจกับการแสดงแสงสีเสียงตำนานวัดพระธาตุผาเงาเตียวหาผาเงาสู่แดนบุญนะคะในค่ำคืนนี้ดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ค่ะและวัดแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นการรวมสายบุญนะคะจากทั่วทุกสารทิศทั้งคนไทย พี่น้องสปปลาวแล้วก็พี่น้องเมียนมาด้วยนะคะและบางส่วนก็ยังเดินทางมาจากประเทศจีนนะคะเพื่อมากราบไหว้สักการะและขอพรค่ะ
วิปุโล ธัมโม สันติโต วิปุโล ธัมโม
เป็นมาของบ้านเมืองเชียงแสน และพระอารามอันศักดิ์สิทธิ์ ที่จะทำให้พวกเราได้รู้จักถึงรากเหง้าของบรรพชน สืบจนปัจจุบัน ให้พวกเราทั้งหลายได้ดำรงรักษาศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามของชาติบ้านเมือง ขอได้โปรดรับชมณบัดนี้
สวง ชี ขออภิวาทไป ทูลสา ตนองค์เป็นองค์เงา ยวน มา ก่อนศาสนาพระพุทธเจ้า ถึงเจนปฐม วงลาวจังกาเทพเจ้า แถวพญามังลายเต้า สามองค์เป็นเจ้า สืบมา ลำดับลำดาไว้สาบาเจ้า อยากเล่า ถึง เจ้าโยนกนาคา แต่ก่อน มานั้นสมัยพระพุทธ เจ้า ดั้งเดินต่อเจ้า มา โขงนาที
อันตัวข้าสิงหนวัดกุมารมีวงวานอยู่ราชคฤห์บุรี อันตัวข้านั้นแสนยินดีเดินทางมาปะนาทีแม่น้ำโขงเอ่ย เห็นชัยภูมิดินแดนมีอุดม มีนาคบรมสถิตเมืองมานานอันตัวข้าสิงหนวัดกุมารขอตั้งชื่อทิพสถานว่าโยนกนาคนครเมืองโยนกนาคนครเมืองโยนกนาคนคร
เดือดร้อนดินถมเปิดสา ลี พากัน มาซื้อขอเจ้า คน งามไปเป็นเจ้า สถานเด่นนาคเมืองยวน
หมู่ข้าตั้งหลายหญิงชายน้องเมืองขอเชิญจอมเมืองเสด็จมาสู่เวียง ข้าได้ฟังสำเนียงเสียงคน วนลงจากยอดดอยได้ยินเสียงกำสวน ตัวคารวะจังกลาดเจ้า ข้านี้ฮับเอาเป็นเก่าสืบวงเป็นปฐม วงศ์ เรืองงามปฐม ว เรืองงาม ก่อตั้งเวียงยวนเวียงใหม่สมนามให้หันก็ขานหิรัญนครเงินยางเวียงหิรัญนครเงินยางเวียงหิรัญนครเงินยางเวียงหิรัญนครเงินยางสีเจ้า
รวบรวมดินแดนจากเจียงแสนเก่า แล้วก็ย้ายไปอยู่เจียงไฮ้จากเจียงไฮ้ไปสู่เวียงเจียงใหม่ เป็นดีนั้นไซ จึงได้ล้านนาคนยวนสืบมาคือล้านนา ประเทศ มีอาณาเขตค้าครองเหลือหลายคนยวนหญิงใจ ก็คือล้านนาอาณาจักรล้านนาอาณาจักรล้านนา ย้อนภาพตำนานประวัติศาสตร์ที่กล่าวขานอันเนิ่นนานจากพง สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ถึงปีพุทธศักราช ห้าร้อยสิบสอง มีพระมหากษัตริย์ผู้ทรงบุญญาบารมี ได้ก่อสร้างพระอารามทางศาสนาอันศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญของชาติบ้านเมืองและสืบทอดมาจนปัจจุบัน ได้กล่าวขานตำนานของการสร้างพระธาตุริมฝั่งแม่น้ำโขง
ในพงศาวดารตำนานอันลึกล้ำถ้อยความในพระธรรมยังจานแจ่มแจ้งวันละเมืองนี้ที่จะสำแดงข้าจะ แถลงตำนานพระธาตุผาเงาเมืองโยนกนาคนครเมืองโยนกนาคนคร เรื่องเมืองนี้แต่ก่อน ที่เดิมหลัง ดินแดนเชิงเขาดอยจัน มีอัคคนี หินสีสง่างาม ก้อนหินใหญ่สูงชัน ไม้มันก่อสร้างอาราม รุ่งเรืองเมืองโยนกสมนาม ทั่วเขตขามถวายแด่พระศาสดา เชิงเขาดอยจันทร์วันพระจันทร์เดือนเพ็ญบูรพ กษัตริย์เอ่ยร่มโพไซ ตำนานบอกไว้คุณพาพิงป่อเจ้า คุณพาพิงป่อเจ้า ครองเมืองยวนเก่า ป่อเจ้าบุญล้านงามแสนก่อสร้างเจดีย์ไว้ที่ดินแดนบนหินแผ่นก้อนผาศิลา เกิดเงาหินผาเป็นบุญตา ดังเงาเจดีย์ปรากฏมา ปานเทวดาเสกสร้างบน เทวดาสร้างพระอารามใหญ่ เราควรจะหวงแหนสืบไว้ มรดกไทยตราบอนันต ตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำโขง ทางทิศตะวันตกตรงข้ามกับประเทศลาว อยู่ในหมู่บ้านศพคำ ตำบลเวียง อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย มีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดร้อยสี่สิบสาม ไร่ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเนินเขาเล็กๆ ทอดยาวลงมาตั้งแต่บ้านจำปี ผ่านบ้านจันทร์ และมาสิ้นสุดที่บ้านศพคำ เมื่อคณะศรัทธาได้ปรับพื้นที่วัดเป็นที่เรียบร้อย ต่างคนต่างปิติยินดีเมื่อได้พบพระพุทธรูปที่มีลักษณะสวยงาม มีผู้เชี่ยวชาญทางโบราณสถานได้กล่าวว่า วิเคราะห์ถึงพระพุทธรูปองค์นี้มีอายุราวเจ็ดร้อยปีถึง หนึ่งพันสามร้อย ปี ต่อมาชาวเชียงแสนจึงได้พร้อมใจกันตั้งชื่อพระพุทธรูปองค์นี้ว่า หลวงพ่อผาเงา และได้เปลี่ยนชื่อวัดมาเป็น ปราบอนันต์
โอ้โห ตื่นเต้นนะคะ น่า ประทับใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ สำหรับ ศาสตร์และเรื่องราวอันน่าสนใจนะคะตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษจนถึงลูกหลานในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ในโอกาสนี้ค่ะขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระพุทธิยานมุนีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุผาเงาเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายนะคะ พระราชาวชิราธิบดีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารเจ้าคณะเขตพระนครเลขานุการเจ้าคณะกรุงเทพมหานครพระครูโสภิตไปแล้วนะคะ ทุกท่านจะได้รับชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมนะคะซึ่งถือว่าเป็น กลุ่มการแสดงนะคะทั้งเยาวชนแล้วก็กลุ่มแม่บ้านนะคะ